สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่อง Meaw reviewbook นะคะ วันนี้ Meaw ก็มากับนิยายเรื่องไนท์อย่ายั่วนะคะ นิยายเรื่องนี้อยู่ในเด็กดีนะ แล้วก็ มีลงในลีดอะไรด้วยนะ เขียนโดยคุณเดือนพายนะคะ มีเล่มออกมาแล้วด้วยหนึ่งเล่มนะ แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะคะ เป็นแฮชแท็ก ในเลิกนกนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะใน ในจักรวาลของคุณเดือนพายนะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราอ่านเรื่องของนับเก้ารักไป แล้วก็เลยมาตามอ่านต่อนะคะ ก็เลยเจอเรื่องนี้เนาะ อันนี้เห็นว่าเป็นเรื่องที่ยังอัปเดตอยู่นะคะ ก็เลย วันนี้เอามาทำเป็นนิยายแบบแนะนำนิยายนะคะ ปัจจุบันก็ มีอยู่สามสิบสี่ตอนแล้วนะ แล้วจะเรียกว่ายังไงดี เนื้อเรื่องค่อนข้างขยายจักรวาลออกไปนะคะ ซึ่งตัวละครก็จะสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะ แล้วก็แต่ละตัวละครสามารถสร้างจักรวาลของตัวเองไปได้อีก ซึ่งถ้าคุณเดือนพายจะ จะสร้างจักรวาลไปเรื่อยๆจากตัวละครที่มีอยู่ในจักรวาลเนี้ย เราว่า <laughs> ไปได้อีกหลายเรื่องเลยแหละ อืม ซึ่งก่อนหน้านี้นอกจากนับเก้ารักนะคะ เราก็ยังไปอ่านเรื่อง ของชายาด้วยนะ ซึ่งเป็นเพื่อนของนับเก้านะ โอเค move on กลับมาเรื่องนี้นะคะ <laughs> move in สิ เออ บ้าจริง ต่อนะคะ ก็คือเรื่องของไนท์เนี่ย ผู้ชายผมดำเสื้อแดงเนี่ยนะคะ ก็คือไนท์นะ แล้วก็ผู้ชายผมเงินที่อยู่ข้างๆกัน ก็คือพระเอกของไนท์นะคะ ซึ่งตัว ไนท์เนี่ย ถ้านับเก้าบ้าผู้ชายเท่าไหร่ คูณให้ไนท์ไปอีกสอง สาม สี่ ห้าเท่าเลยนะคะ เพราะว่าไนท์ค่อนข้างบ้าผู้ชายประมาณหนึ่งเลย <laughs> แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมี ความมโน ขั้น ขั้น จะเรียกว่าไง มัน มันก็ไม่สุดนะ แต่ว่าถึงขั้นมโนว่าตัวเอง มีอะไรกับผู้ชายที่อยู่ตรงหน้า ได้จนจบอะ เราคิดว่า <laughs> ในค่อนข้าง ใน ในค่อนข้าง จะเรียกว่ายังไง ในค่อนข้างมโนอยู่นะคะ มโนแบบมโนจัดอยู่นะ เออ เราไม่แน่ใจว่า มีตอนไหน อ้อ นี่ไง ตอนที่อธิบายตัวละครนะคะ ซึ่งเนื่องจากจักรวาลเนี้ย จักรวาลของ ของนับเก้ารักมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหม พอต่อยอดมาเป็นไนท์ มาเป็นชายา มาเป็นควินเนี่ย มันก็เลยต้องมาเรียนรู้นะคะ ว่าตัวละคร มีอะไรบ้างนะ ซึ่ง ไนท์นะคะ จะเรียกไนท์ จะเรียกไนท์ตลอดเลย มันอ่านว่านาย เออ ที่แปลว่าเก้า เป็นตัวละครจากบ้านทีสโตนนะคะ แล้วก็ส่วนพระเอกของไนท์เนี่ย มาจากบ้านบาคอนนะคะ เออ มาจากคนละตระกูลกันนะ <laughs> เรากำลังงงว่าถ้าพี่น้องบ้านเนี้ยแต่งงานกันอะมันจะนับพี่สะใภ้น้องเขยกันยังไงวะ <laughs> ซึ่งจักรวาลมันโอโอเคเลยอะแต่ว่า <laughs> เราชอบโมเมนต์ที่มันจะเรียกพี่สะใภ้กับน้องเขยกันยังไงวะ <laughs> เอออันเนี้ยพอคิดเองแล้วมันค่อนข้างตลกนะคะ อันนี้เนาะ เราจะพยายามค้างให้ดูสักนิดนึงนะ แล้วถ้าใครตามไม่ทันก็พอสไว้ได้นะคะ เออ พอสวิดีโอแล้วก็มาลองดูกันนะ อันนี้เป็นตัวละครที่จะโผล่มาแบบแบบบอม <laughs> บอมแบมแบมก็ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เปิดเนื้อเปิดหนัง เออ จะโผล่มาเรื่อยๆในในในจักรวาลนี้นะคะ จริงๆจักรวาลของไนท์ยายั่วกับนับ นับเก้ารักอ่ะ มันจะเหลื่อมเหลือบเหลือบเวลากันอยู่นิดนึงนะคะ เอ่อ ดูเหมือนว่าของไนท์ยายั่วเนี่ย จะเกิดขึ้นประมาณครึ่งปีหนึ่งปีหรือครึ่งปีก่อนนับเก้ารักนะคะ แล้วก็พอพอพอไปอ่านเรื่อง อ่า นับหนึ่งถึงควินอ่า อันนั้นก็จะเกิดขึ้นประมาณหลังนับเก้ารักไปหนึ่งถึงสองปีนะคะ อืม เนื้อหามันก็จะไล่ๆกันอย่างนี้นะ แต่ว่าจะอ่านเล่มไหนก่อนก็ได้ค่ะ จริงๆ เพราะว่ามันไม่ใช่ซีรีส์ยาวขนาดนั้นนะคะ แล้วมันก็จะมีผู้ชายให้เราได้จิ้นแบบงงๆเยอะมากเลยเว้ย <laughs> ในเรื่องอะโอเคนะคะ อันนี้เราพยายามเลื่อนให้ดูตัวละครทั้งหมดก่อนนะ สำหรับใครที่จะเข้ามาอ่านเรื่องนี้นะคะ ไม่ต้องอ่านเรื่องไหนมาก่อน ไม่ต้องไปอ่านนับเก้ารักก่อนก็ได้ มาอ่านเรื่องนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันก็สัมพันธ์กันอยู่นิดเดียวนะคะ หรือเปล่าวะ <laughs> โอเค อันนี้ไม่รู้แต่ว่า เออ เนื้อหามันสนุกวันเนี้ย เรานั่งอ่านมาทั้งวันเลยเว้ย ไม่เชิงทั้งวันสิต้องอ่าน บอกว่าอ่านมาสองวันแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ ก็สนุกดี <laughs> เราก็กดไปมั่วนะคะ เพื่อไม่ให้วิดีโอมันนิ่งเกินไปนะ ส่วนใครที่อยากเข้าไปแบบมาอ่านอ่านเรื่องนี้แล้วติดนะคะ ทวิตเตอร์ ของคนเขียนนะคะ ทวิตนี้เลยนะ ไปตามกันได้นะคะ ไปตามนิยาย <laughs> เผื่อว่าคนเขียนหายไปนานนะคะ เอาละค่ะ กลับมาเข้าเรื่องค่ะ อึ <laughs> ชอบเผลอกดโหลดไม่รู้ทำไมนะคะ ก็คือตามเนื้อหานะคะ ไนท์เนี่ย เข้ามหาลัยใช่ไหมเป็นปีหนึ่ง และด้วยความที่นางบ้าผู้ชายนะคะ นางจะมองคนหล่ออย่างเดียวเลย จนถึงเวลาจับฉลากนะ ซึ่งก่อนหน้าจับฉลากนางก็ไปสร้างวีรกรรมกับผู้ชายหล่อๆไว้ประมาณนึงแหละ พอจับฉลากปรากฏว่าสายที่นางได้อะ เป็นสายคนหล่อทั้งนั้นเลยเว้ย โดยที่ปู่สายนางตะกี้นะคะ ชื่อว่าซาตาน อ่า ลุงสายนางชื่อว่าสงครามนะคะ แล้วก็ อ่า พี่สายนางนะคะ ก็ชื่อว่า ออสติน ซึ่ง ออสตินเนี่ยก็มาจากบ้านบาคอนนะคะ ตระกูลของ อ่า นับเก้านั่นเอง ก็เป็นพี่ชายคนโตของนับเก้านะ ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ย มันจะยังไม่ทันได้มาเฉลยว่าออสตินอ่ะเป็นพี่ชายของนับเก้า โดยที่ ครอบครัวของ นายอ่ะ เขาเป็นมาเฟียนะ ก็จะลูกแต่ละคนอ่ะ ก็จะฝังชิปไว้กับตัวใช่ไหม เวลาที่แบบ ถูกลักพาตัวไปอ่ะ จะได้สามารถหาตัวเจอ แล้วก็ด้วยความที่ไนท์เองก็มีภารกิจของตัวเอง จะเรียกไนท์อีกแล้ว ไนท์ที่แปลว่าอัศวิน ไม่ เขาชื่อนายที่แปลว่าเก้า โอเค พอ พอนายเนี่ย อ่า โตขึ้นนะคะ เขาก็จะดูเหมือนเด็ก ซึ่งจริงๆอ่ะ นายอ่ะ เป็นแฝดสามนะ พี่ชายคนโตชื่อคิว พี่ชายคนกลางชื่อก้าว แล้วก็ หมายถึงโตในแฝดอะนะ แล้วก็ตัวเองอ่ะเป็นน้องคนเล็ก ดังนั้นแฝดสามเนี่ย อ่า ก็จะมีหน้าตาเหมือนกัน โดยที่ก้าวเป็นดารา แล้วก็มีพี่ชาย ที่โตกว่าก็ชื่อว่าอ๋องนะคะ เป็นตระกูลทีสโตน อ่า แล้วทีเนี้ย เหมือนว่าด้วยความที่นายอ่ะเป็นเหมือนน้องเล็กในบ้านอ่ะ ก็เลยทำตัวแบบบ้าบอคอหอยพอก <laughs> บ้าบอคอแตกที่สุดนางจะค่อนข้างบ้าผู้ชายแล้วก็ใช้เงินเก่ง ทำให้ที่บ้านอ่ะควบคุมการเงินนางนะ นางก็เลยต้องไปทำงาน พิเศษเพื่อเก็บเงิน ไม่สิ เพื่อหาเงินนั่นแหละ นางไม่เก็บเงิน นางใช้เงินเก่งมาก แล้วไอ้งานพิเศษของนางก็คือการไปทวงหนี้ ซึ่งลูกหนี้อ่ะติดหนี้อยู่สิบล้าน ก็เลยไปทวง แล้วพอไปทวงอ่ะ ปรากฏว่านางก็ได้เจอพระเอกของนาง ในผับที่นางไปทวงหนี้จ้า แถมพระเอกใจป้ำใช้หนี้ให้ลูกน้อง รวมๆแล้วเกือบร้อยล้าน คุณพระพระเอกใจป้ำเกิน และด้วยความรวยเปย์ใจป้ำขนาดนี้ เรื่องอะไรที่ไนที่นาย ที่นายจะไม่จับใช่ไหม เออ พอนายจับ พอนายตั้งใจจะจับคนนี้ใช่ไหม เขาชื่อ ลูเซียน อ่านว่าอย่างนี้ป่าวะ เออ นั่นแหละ แล้วก็เริ่มแบบสังเกตว่าลูเซียนกับออสตินเนี่ยแบบมีลักษณะคล้ายๆกันนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ ลูเซียนอ่ะ จะชอบใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลานะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่ออสตินไหม แต่แต่ก็เคยมีฉากที่ถอดหน้ากากนะ แต่ว่าก็ไม่ใช่เพราะว่าลูเซียนอ่ะแก่กว่าออสติน ออสตินอ่ะยังเพิ่งแบบเป็นนักศึกษาปีสองไง ซึ่งในเรื่องอ่ะ ก็จะเล่าก็จะเล่าแบบเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ คือเล่าจังหวะที่ ไนท์กับลูเซียนอะอยู่ด้วยกันเยอะมาก จนเราคิดว่า แล้วเมื่อไหร่ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่นายจะรู้ว่าลูเซียนกับออสตินเป็นคนเดียวกัน เราแบบโคตรรออะรอจังหวะที่แบบรู้สักทีว่าของสองคนนี้เป็นคนเดียวกันนะคะ ซึ่งน่าติดตามมาก สำหรับใครที่ยังไม่ได้มาอ่านเรื่องนี้นะคะ ก็มาโดนกันได้นะ ตัวเราเองอ่านอยู่ในเด็กดีนะคะ ส่วน ใครที่อ่านในลิสต์อะไรก็สามารถโดเนทเป็นกำลังใจให้นักเขียนได้นะ เรากำลังจะหยอดกระปุกซื้อเรื่องนี้อยู่นะคะ จะซื้อนิยายทุกเล่มในโลกไม่ได้ ยังไงก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ส่วนสปอยนั้น เราคิดว่าเราหลุดสปอยไปเยอะแล้วแหละตอนเล่าเนื้อเรื่อง ยังไงวันนี้ก็จากกันแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย